กลิ่นหอมตลบอบอวนเลยครับ เหมือนโรตีอบังแท้ๆเลยนะครับเพื่อนๆ ใส่เนยลงไปแล้วก็กลับด้านครับ สีสันหน้าตาน่ารับทานมากเลยครับ สวัสดีครับ พบกับครัวสนามนะครับ วันนี้ครัวสนามขอเสนอเมนู วิธีทำแป้งโรตี วัตถุดิบมีดังต่อไปนี้ น้ำเปล่าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์สามร้อยกรัม ไข่ไก่หนึ่งฟอง เนยครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ไปดูขั้นตอนการทำแป้งโรตีกันเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะครับ มาผสมแป้งโรตีกันเลยครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์สามร้อยกรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา ไข่ไก่หนึ่งฟอง ก็ตีนะครับ ตีไข่ไก่ให้แตกเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เทใส่ลงไปนะครับ น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า ค่อยๆหยอดลงไปนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็คลุกเคล้าแป้งให้เข้ากันนะครับ ค่อยๆเทน้ำลงไปนะครับ เวลาคลุกเคล้าแป้งจะได้ไม่แฉะนะครับ แล้วก็คลุกเคล้า ขยำแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ให้เนื้อเนียนเลยนะครับ ก่อนเราคลุกเคล้าแป้งนะครับ เราก็ล้างมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วแรกๆนะครับ เวลานวดก็ไม่ต้องตกใจนะครับ แป้งเขาก็จะมีความเหนียวหนึบติดมือนะครับ เราก็นวดไปเรื่อยๆจนเนื้อเขาเนียนและแป้งไม่ติดมือนั่นเองนะครับเพื่อนๆ เป็นอันว่า ทำถูกสูตรนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาในการนวดนะครับเพื่อนๆ นวดจนเนื้อแป้งเขาเนียนนะครับ จะต้องออกแรงในการนวดเลยนะครับ เราก็นวดแป้งไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แป้งเขาก็เริ่ม จะเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ตอนนี้แป้งไม่ติดมือนะครับเพื่อนๆก็ใช้เวลาอยู่ที่ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ วิธีการนวดแป้งโรตีนะครับ ก็วนมือแบบนี้นะครับ คลึงๆวนๆนะครับ เอามือเราช้อนแป้งใต้ล่างนะครับ แล้วก็เอาฝ่ามือนะครับ คลึงๆคลึงวนๆนะครับ แป้งก็จะเนียนนะครับ เราก็คลึงๆวนๆอย่างเงี้ยไปนะครับ จนแป้งเขาเนื้อเนียนเลยนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยเนยครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เนยลงไปนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความ มันให้กับ แป้งโรตีของเรานะครับ แล้วก็จะนวดได้ ลื่นไหลนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เมื่อเราใส่เนยลงไปแล้วนะครับ ก็นวดต่อไปอีกห้านาทีนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เนื้อแป้งของเราก็เนียนแล้วนะครับเพื่อนๆ เวลาเรานวดไปสักพักหนึ่งครับเมื่อเขาเซตตัวแล้วนะครับเราจะมีความรู้สึกว่าแป้งของเราอ่ะนุ่มและยืดหยุ่นในตัวเขานะครับ
อืม
เราก็นวดแป้งโรตีอบังเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะพักแป้งที่เรานวดนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับอีกหนึ่งชั่วโมงมาเจอครับพักให้เขาเซตตัวนะครับ เราก็พักแป้งโรตีครบหนึ่งชั่วโมงครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปมาแบ่งแป้งออกเป็นก้อนเล็กๆเลยครับ เราก็ใช้เนยนะครับทาไปที่ถาดนะครับเพื่อไม่ให้ตัวแป้งนั้นติดถาดนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็มาแบ่งแป้งเป็นก้อนเล็กๆนะครับแบ่งออกแป้งของเราก็จะมีความเหนียวนะครับดึงออกเลยครับ แล้วก็ ปั้นๆเขานะครับ ให้เป็นก้อนเล็กๆนะครับประมาณสัก เท่าลูกปิงปองนะครับเพื่อนๆแล้วก็เอาไปพักไว้ครับ แป้งสามร้อยกรัมนะครับที่เราทำแป้งโรตีนะครับเราก็สามารถแยกออก แยกจากแป้งก้อนใหญ่นะครับมาทำเป็นก้อนเล็กๆเท่าลูกปิงปองนะครับได้ถึงสิบสามก้อนเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับ
เพราะว่ามันยังมัน
เอาเนยนะครับทาที่ถ้วยนะครับทาให้ทั่วเลยครับ เพื่อที่เราจะนำแป้งก้อนเล็กนะครับทั้งสิบสามก้อนของเรานะครับเพื่อพักแป้งอีก ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ก่อนที่เราจะนำมาใส่ในถ้วยพักไว้นะครับก็ทาเนยให้ทั่วแป้งทั้งสิบสามก้อนเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้แป้งเขาติดกันนั่นเองนะครับให้แป้งเขามีความมันเงานะครับ เวลาไปทอดก็จะได้ไม่ติดกระทะ นะครับ แล้วเวลาเราตีแป้งนะครับแป้งเขาจะได้ตี ง่ายๆนะครับไม่ติดมือ เราก็ทาเนยแป้งโรตีครบสิบสามก้อนแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนำแป้งโรตีที่เราทาเนยนะครับทั้งสิบสามก้อนเล็กนี้นะครับพักไว้ครึ่งชั่วโมงนะครับก่อนจะนำเขาไปทอดนั่นเองนะครับอีกครึ่งชั่วโมงเจอครับ เราก็พักแป้งทั้งสิบสามก้อนครบสามสิบนาทีแล้วครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปไปทอดโรตีอาบังกันเลยครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับมาตีแป้งโรตีกันเลยครับเพื่อนๆก็ใช้น้ำมันนะครับ ในการทาพื้นสำหรับตีแป้งนะครับเพื่อไม่ให้แป้งนั้นติดนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ มาทำมาทอดโรตีเลยครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็นำแป้งที่เราพักไว้นะครับก้อนเล็กๆนะครับมาแบะๆออกเลยครับ ถ้าเราไม่สามารถตีแป้งได้แบบ
บาง
อาบังนะครับเพราะเขามืออาชีพมากเราก็แบะๆแป้งออกให้บานๆนะครับให้เป็นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆถ้าเราตีเราอาจจะตีไม่เหมือนเขานะ <laughs> ก็ ตีตีแป้งออกให้บานบางๆนะครับเพื่อนๆ ก็ดึงนะครับ แป้งเขาจะมีความเหนียวนะครับ เหนียวนุ่มนะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนำโรตีของเราไปทอดเลยครับใส่เนยลงไปด้วยครับพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่เนยลงไปเพิ่มความหอมให้กับโรตีของเรานะครับ ตามด้วยแผ่นแป้งโรตีนะครับ ลงไปทอดเลยนะครับ พับเข้ามานะครับ สวยงามมากเลยครับตอนนี้แป้งของเราก็พองตัว นะครับกลิ่นหอมตลบอบอวนเลยครับเหมือน โรตีอบังแท้ๆเลยนะครับเพื่อนๆใส่เนยลงไปแล้วก็กลับด้านครับ สีสันหน้าตาน่ารับทานมากเลยครับ สุดยอดมาก ตอนนี้โรตีของเราก็กรอบและสุกนะครับ ก็นำเขาไปพักสะเด็ดน้ำมันนะครับ โรตีของเราก็ทอดเสร็จแล้วครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับ โรยนมโรยน้ำตาลกันได้เลยครับเพื่อนๆ เราก็ทอดสองอย่างนะครับแบบใส่ไข่และก็แบบไม่ใส่ไข่นะครับแบบธรรมดา อือหืออาจจะไม่สวยเหมือนอย่างมืออาชีพ ที่เขาทำขายนะครับอบังนะครับแต่ก็ดูหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับ แล้วก็โรยน้ำตาลนะครับ ก็เสร็จนะครับเมนู โรตีอาบังนะครับหน้าตาสีสันน่ารับประทานมากเลยครับเพื่อนๆก็กรอบนอกนุ่มในแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ ครับ อืม กรอบมากครับ และได้ความหอมของเนยและความมันของแป้ง หวานมันอร่อยครับเมนูนี้ ไปทำกินทำขายกันได้เลยครับเพื่อนๆวันนี้สวัสดีครับ